รู้กันหรือยังคะว่าสอบผ่านหลักสูตร AISA CISA แล้วต้องทำอะไรต่อ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ มาเริ่มต้นจากการทำความรู้จักกับหลักสูตร CISA ก่อนนะคะ CISA หรือ Certified Investment and Security Analyst นะคะ เป็นหลักสูตรด้านการวิเคราะห์ทางการเงินและการจัดการลงทุนนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ระดับ ในระดับแรกนะคะ ก็จะเป็น Foundation Knowledge ผู้ที่สอบผ่านจะได้รับคุณวุฒิ AISA และระดับถัดไปนะคะ จะเป็นระดับ Advanced Knowledge ซึ่งผู้สอบผ่านจะได้รับคุณวุฒิ CISA ค่ะสำหรับผู้ที่สอบผ่านคุณวุฒิ AISA หรือ CISA แล้วนะคะ เรามี 3 สิทธิประโยชน์นะคะที่เป็นประโยชน์กับตัวเราและเราสามารถทำได้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ CISA Professional Community นะคะ ซึ่งใน Community นี้ก็จะเป็นการรวมคนนะคะที่สอบผ่าน AISA CISA มาอยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งเราก็จะได้พบปะเพื่อนใหม่นะคะที่มีความสนใจด้านการเงินการลงทุนเช่นเดียวกับเรา ได้โอกาสความก้าวหน้าทางอาชีพด้านการเงินการลงทุน ได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆ และยังเป็นการสร้างชุมชน CISA ให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะสำหรับใครที่สอบผ่านแล้วนะคะ ก็ขอเชิญชวนเข้ามาร่วม community ใน LinkedIn ด้วยกันนะคะ ผ่านการสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ สิทธิประโยชน์ที่ 2 นะคะ ก็คือการขึ้นทะเบียนใช้คุณวุฒิ AISA CISA ต่อท้ายชื่อนามสกุลของเรานะคะ โดยสามารถขึ้นทะเบียนได้กับสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนค่ะ เมื่อขึ้นทะเบียนแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้คุณวุฒิ AISA หรือ CISA ต่อท้ายชื่อของเรานะคะ ตามระดับที่เราสอบผ่านค่ะ ซึ่งท่านที่สนใจนะคะ สามารถที่จะศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้จากลิงก์หรือ QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ และสิทธิพิเศษสำหรับน้องๆในโครงการ New Breed นะคะ ที่สอบผ่าน AISA และยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่นะคะ เราจะได้สิทธิ์ในการ ขึ้นคุณวุฒิฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้กับทางสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนค่ะ สิทธิประโยชน์ที่ 3 นะคะ ก็เป็นการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพกับสำนักงานกลต.นะคะ ผู้ที่สอบผ่าน AISA CISA สามารถที่จะขึ้นทะเบียนเป็นนักวิเคราะห์ หรือผู้จัดการกองทุนกับสำนักงานกลต.ได้นะคะ โดยแนะนำให้ไปอ่านคู่มือเพิ่มเติมนะคะ เป็นประกาศของสำนักงานกลต.นะคะ ทรท 15/2564 จะอธิบายเรื่องคุณสมบัตินะคะ ในการขอความเห็นชอบเป็นนักวิเคราะห์เป็นผู้จัดการกองทุนนะคะ พอเรามีผลสอบผ่าน AISA หรือ CISA แล้วนะคะ เราก็ไปสอบเพิ่มเติมในส่วนของกฎระเบียบนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น AISA เก็บประสบการณ์ในการทำงาน 2 ปีนะคะ แต่ถ้าเป็น CISA นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะคะ พอเราได้คุณสมบัติครบถ้วนแล้วก็สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนกับสำนักงานกลต.นะคะ เพื่อที่เราจะได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าหลังจากได้ใบอนุญาตแล้วก็ต่ออายุใบอนุญาตให้ครบถ้วนด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 3 สิทธิประโยชน์นะคะที่ผู้สอบผ่าน AISA CISA นะคะควรที่จะทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์ในส่วนนี้เพื่อที่เราจะได้นำทั้งความรู้ทักษะนะคะด้านการวิเคราะห์ทางการเงินและการจัดการลงทุนนะคะไปใช้ต่อยอดเส้นทางอาชีพในสายการเงินค่ะ